ที่จีนมีอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับเออเป็นเรื่องในแวดวงของดารา เอ่อดารานักแสดงคนหนึ่งที่ชื่อเหมาเสี่ยวหุย เหมาเสี่ยวหุยตอนนี้เขามีผลงานเป็นซีรีส์
อืม
อยู่เรื่องหนึ่งออกอากาศที่จีนนะฮะอายุ ยี่สิบเจ็ด นะฮะเป็นนักแสดงสาวคนนี้เหมาเสี่ยวหุย เอ่อซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขารับบทเป็น ปีศาจสาวเหมิงหลี่
อืม
แต่ว่าบทบาทของเขาค่อนข้างจะโดดเด่นนะฮะถึงแม้จะเป็นปีศาจแต่ว่า ถูกคนที่ดูซีรีส์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ว่า เออ คือบทของเขาเนี่ยมันเด่นแต่ว่าเขาเป็นคนที่ สวยน้อยเกินไป
สวยน้อยเกินไป
สวย สวยน้อยเกินไปพูดง่ายๆคือไม่สวย
เออ
หรือว่าสวยน้อยเกินไปน้อยเกินกว่าที่จะมารับบทบาทเป็นตัวเด่นแบบนี้ นี่นะฮะเวลาแสดงก็ดู ไม่มีชีวิตชีวา นะฮะโดยเฉพาะดวงตาเนี่ยดวงตาเวลาแสดงหนังแสดงละครเนี่ยมัน ดวงตามันไร้ไร้ชีวิตชีวาไร้อารมณ์
อืม
ก็วิพากษ์วิจารณ์ นี่นะฮะ บางบางบางคนก็บอกว่าไม่ว่าเธอจะแสดงฉากไหนก็ตามเนี่ย เออมัน character เดียวกันทั้งหมดเลย
อ๋อนิ่งๆเออหน้าตาดูนิ่งๆนะ
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆใช่
ขนาดเป็นภาพนิ่งอะไรยังรู้สึกเลยว่าเธอนิ่ง
เออแต่ปรากฏว่าเธอ เออไม่สบายใจมากกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จนต้องออกมาโพสต์ข้อความขอโทษ นะ
เออ
อย่างเช่นว่า ขอโทษที่ ฉันไม่สวยพอสำหรับทุกคนจริงๆแล้วฉันไดเอทแล้วก็น้ำหนักลดลงแล้วในตอนนี้ นะแต่ก็ยังดูอ้วนมากเมื่อดูบนหน้าจอ ว่ายังคิดเลยว่าเอ๊ะทำไมมันอ้วน แล้วก็นี่นี่ยังคงต้องลดน้ำหนักอีกหรือทำไมมันยากจังอะไรประมาณนี้นี่นะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเธอก็โพสต์อีกบ่อยๆนะ
อืม
บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ประมาณว่าเออขอโทษนะที่ฉันไม่สวยขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาอย่างนี้บางบางทีเขาก็โพสต์นะว่าเอาอย่างนี้เวลาดูเนี่ยถ้าถึงฉากที่ฉันต้องออกมาแล้วเนี่ยปิดตาก็ได้นะแล้วฟังแต่เสียงแต่พอเป็นคนอื่นออกมาค่อยเปิดตาดูประมาณนี้ คือไม่สบายใจ
เออ
คือแล้วด้วยความที่เธอเดี๋ยวโพสต์เดี๋ยวโพสต์เดี๋ยวโพสต์ขอโทษขอโพยเนี่ย บางคนก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เธอจิตตกปะเนี่ย
อ่า
เออเริ่มเป็นห่วงเริ่มเป็นห่วง
ใช่ใช่
จากวิพากษ์วิจารณ์เริ่มเป็นห่วงแล้วจะเป็นอะไรมากปะเนี่ย
แต่เธอก็ไม่ต้านนะเธอก็นิสัยดีนะ
ก็ขอโทษนะ
เออเธอขอโทษเลยใช่ไหมเธอไม่เธอไม่โต้กลับอ่ะ
ใช่ใช่ความจริงแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ เธอไปแสดงอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องมังกรหยกสอง
อืม
คือมังกรหยกเนี่ยมันแบบหนังในตำนานเลยก็ว่าได้
อืม
นะ มังกรหยกสองฉบับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วรับบทเป็นเซียวเหล่งนึ่ง
โอ้โห
อันนี้ตัวเอกเลย
ตัวเอกเลยในภาคสอง
ตัวเอก ใช่ ตอนนั้นเนี่ยคนก็วิจารณ์คนที่นู่นนะเขาดูเขาก็วิจารณ์ว่าอืม เซียวเหล่งนึ่งบทเด่นมากนะแต่เธอไม่สวย
อืม
เธอสวยไม่พอ
อืม
ตอนนู้นก็โดนไปครั้งหนึ่งแล้ว
เออ
นี่โดนอีก นี่นะฮะ เออแต่พอเราดูแบบนี้เนี่ยภาพต่างๆที่เราขึ้นหน้าจอ ที่ไม่ใช่บทบาทใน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 การเป็นนักแสดงเธอก็สวยดีนะ เออ
แต่ก็เราก็สัมผัสได้ถึงความนิ่งของเธอนะ
เออหน้าเขานิ่งไง
ใช่
เออ
คือการแสดงการแสดงหนังหรือแสดงละครแสดงซีรีส์เนี่ย มันต้อง คือตามันต้องแสดงด้วยใช่ไหมสีหน้าใช่ไหม
เออ
แต่เธอดูดิเธอ อย่างที่บอกไงแม้เป็นภาพนิ่งเราก็รู้สึกว่าเธอนิ่ง
ใช่
เธอเธอแสดงใช่ ก็วันนั้นพี่แอดแนะนำให้ผมไปแนะนำภรรยาเรื่องหนึ่งนะ
เป็นไงฮะ
ภรรยาผมดูทั้งวันทั้งคืนเลย สี่สิบตอนเนี่ย
แล้วไลน์ไลน์ไปถามพี่แอฟว่าเคยดูดาราคนนี้ไหม
เคยดูเคยดูแล้วตอนนี้แกมีปัญหาอยู่กับลูก
อ้าว
ใช่
<laughs> รู้อีก
ใช่ แกเขียนมาแกบอกว่าน้องอ้ายลูกกำลังถามว่าเอ๊ะระหว่างระหว่างเด็กติดเกมกับคนแก่ติดซีรีส์เนี่ย อันไหนมันแก้ยากกว่ากัน
อุ้ย
ลูกติดเกมแม่ติดซีรีส์ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลยในครอบครัว ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมฮะ ทีนี้จะจะรักษาใครเนี่ยหายก่อนกัน
ยากทั้งคู่
นะคนเด็กติดเกมกับคนแก่ติดซีรีส์นะฮะแต่ต้องรักษาไม่งั้นเนี่ยจะแบบ ถ้าปล่อยไปเนี่ยอาการมันจะหนักขึ้น
อยู่อยู่คนละซีกโลก
โอ้โหแต่อยู่บ้านบ้านหลังเดียวกันนะ
อยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่คนละมุมเลยดิ
ใช่ อยู่คนละมุมเลย โอ้โหไม่รู้วันวันหนึ่งเจอหน้ากันหรือเปล่านะ อาจจะติดต่อทางไลน์อ่ะ
เออ
ยังอยู่บ้านไหมลูก โอ้โห ท่านผู้ชมฮะมี มีเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่อง อยู่เรื่องหนึ่งนะก็จะ มานำเสนอเพราะว่าทีมงานมันกล้าทำเป็นข่าวเนี่ยเราก็จะอ่านให้มัน แล้วเดี๋ยวท่านท่านลองพิจารณาดูว่ามันควรจะเป็นข่าวไหมก็มาจากในโซเชียลอีกเหมือนกันฮะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์ความในใจเขาอึดอัด เขาไปใช้บริการสำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรีอันนี้ที่ชลบุรีไม่ใช่ที่ราชบุรีนะฮะ สำนักงานขนส่งชลบุรีและเข้าไปสอบถามพนักงานแต่กลับถูกพนักงานเหวี่ยงใส่ พูดจาไม่โอเคนะชักสีหน้าชี้ว่า ให้อ่านป้ายอ่ะ
แรกและเป็นครั้งแรกของที่ไม่เคยเจออะไรแบบนั้นเลย
เออนี่ฮะคนนี้นะฮะอ่ะลองลอง ลองฟังเธอก่อน
ไปติดต่อสถานที่ราชการ เราอ่ะจะไปทำถ่ายบัตรทำใบขับขี่ใช่ไหมอ่ะ เราตั้งแต่แรกเลยก็คือเราไปยื่นเอกสารที่ช่องหนึ่งอ่ะยื่นเสร็จเรียบร้อยเขาก็บอกให้เราอ่ะไปรอที่จะชำระเงินอ่ะเราก็นั่งรอแป๊บนึง แล้วทีนี้เขาก็เรียกให้เราไปชำระเงินใช่ไหมก็จะมีช่องเก้ากับช่องสิบคือเราไม่รู้เราก็เลยเดินไปถามช่องเก้าว่าให้ไปที่ไหนนะคะอ่ะทีเนี้ยคนช่องเก้าอ่ะคือเขาพูดเสียงเบาคือถ้าเกิดใครรู้จักเราอ่ะคือจะรู้ว่าเราอ่ะเป็นคนที่หูไม่ค่อยดีคือต้องพูดดังๆแต่เนี่ยคือเราไม่ได้โทษเขานะว่าเขาพูดเสียงเบาแต่ทีเนี้ยอ่ะพอเราไม่รู้เราก็เลยอ่ะเดินไปตรงช่องสิบซึ่งช่องสิบอ่ะ นางเล่นแต่โทรศัพท์คือเราไม่เห็นว่าเขาอ่ะสนใจเราคือเราไม่รู้ว่าคือมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เดินไประหว่างช่องเก้ากับช่องสิบเราเดินอยู่ตรงกลางนะก็ถามใหม่ว่าไปตรงไหนนะคะเออแล้วสรุปคนที่นั่งอยู่ช่องสิบ ที่เล่นโทรศัพท์อยู่นี่นางเล่นอยู่ใช่ไหม แล้วนะพอได้ยินเสียงที่เราถามก็ก็ก็อย่างเงี้ยเล่นอยู่ใช่ปะ เงยหน้าขึ้นมาเงี้ยไม่ดูป้ายเหรอคะ งงมากคือเป็นอะไรถึงพูดดีๆกับเราไม่ได้ คือคุณจะนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งกดโทรศัพท์ตอนไม่มีคนมาใช้บริการหรือว่าตอนที่คุณว่างๆอ่ะคุณนั่งไปเลยคุณเล่นไปเลยแต่ในเมื่อมีคนมาใช้บริการแล้วมีคนมาสอบถามแล้วคุณก็ควรที่จะวางโทรศัพท์แล้วก็พูดกับเขาดีๆไม่ใช่มาพูดด้วยกิริยาและท่าทางแบบนี้ คือพอจบคำพูดว่าไม่ดูป้ายเหรอหรือไม่อ่านป้ายเหรอเออ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
เราก็เลย
น้องคนนี้ก็เลยไม่พอใจมาอัดคลิปและเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
ว่า ดีๆไม่ได้เหรอคะทำไมถึงพูดแบบนี้ คือเราไม่รู้เพิ่งมาครั้งแรก
ว่าไปเจอพนักงานนะครับ
เราแค่ถามแค่ถามดีๆแล้วมันเป็นอะไร
พนักงานที่สำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรีไม่โอเคนะฮะ
นาง เรากลับมาว่า
อืมอืม
คนอื่นเขาก็ไม่เคยถามนี่
ไม่โอเค จากการที่เธอไป
ก็เขาถามมาเรา
ใช้บริการนะครับ
เราเลยตอบไปว่าคนอื่นถามมาเราไม่รู้หรอกไม่เป็นไรค่ะแต่คือเราถาม
แล้วก็ เหมือนกับเธอไปใช้บริการผิดช่อง
อ๋อ
เราไม่เคย
อ่า
แล้วเลยถามเจ้าหน้าที่
ครั้งแรก
ใช่
ว่าต้องไปช่องไหนอะไรยังไง
เนี่ยคือ
ไม่ได้ถามเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองถูกช่องมั้ง
รู้สึกไม่ดีรู้สึกรู้สึก
เออ
ก็เลยจะเข้าไปดำเนินการต่อเงี้ยเ
เฟลมาก
เออ
ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคือคุณพูดแบบเนี้ยกับ
จ้าหน้าที่ก็ชี้ดู ไม่ดูป้ายเหรอคะ
โอ้โห
ผู้ที่มาใช้บริการเนี้ยไปกี่คนแล้วคนอื่นจะพูด
อย่างเงี้ย เธอก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเธอเข้าผิดช่องก็บอกเธอดีๆ
เออ
ใช่ไหม
เนี่ยคือเราก็
และพนักงานคนนี้กำลังเล่นมือถืออยู่
ของเราที่เราไม่ยอม
เหมือนกับน้องคนนี้ไปกวนเขา
อืม
นี้
อืมอืม
เขา
แล้วก็ไม่ถูกช่องด้วยนะฮะเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปสอบถาม
เป็น ที่
นักวิชาการขนส่งชำนาญการขนส่งจังหวัดชลบุรีคุณโสภานะ หลังรับแจ้งทางนักข่าวตรวจสอบแล้วข้อเท็จจริงคือน้องคนนี้ร้องเรียนเข้าช่องผิด สอบถามพนักงานซึ่งพนักงานก็ชี้ให้อ่านป้ายจนทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกัน นะครับแต่ก็จะมีการว่ากล่าวตักเตือนให้พนักงานคนนั้นปรับปรุงพฤติกรรมด้วย
อืมอืม
เออว่าไม่โอเค ทำงานแบบนี้ไม่โอเค แม้ว่าจะเขาเขาจะเข้าไม่ถูกช่อง
อืม
แต่คุณก็ควรจะแบบเออบอกเขาดีๆใช่ไหม
อืมอืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องต้องไปช่องนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออจะมาทำอะไรคะอ๋อทำที่ต้องไปช่องนี้ค่ะ
เออก็บอกเขาได้นะ
เออไม่ใช่ว่า ไม่ดูป้ายเหรอ
โอ้โห
อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีหัวใจของความการบริการเลย
ใช่